สวัสดีค่ะ mam นะคะ วันนี้พามาดูที่หนึ่งแปลงค่ะ ที่แปลงนี้นะคะอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะ ติดถนนอย่างนี้เลยนะคะ2เลน หลักนะคะ แล้วก็ไฟฟ้า มุมของที่นะคะ ก็จะอยู่แนวนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ5ไร่ ไร่ละ400,000นะคะ ให้ดูวิวธรรมชาติค่ะ วิวดีนะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านพักนะคะ หลังเกษียณ เพราะว่าในที่เนี่ยจะมีบ่อน้ำด้วยนะคะ มีบ่อน้ำในที่ของเรา หน้ากว้างประมาณ100 เมตรได้ค่ะ หน้ากว้างนะคะ เลย แนว ดงเลยไปอีกนะคะ ให้ถ่ายดูบริเวณนี้นะคะ การสัญจรสะดวกมากค่ะ มีตลาดนัดทุกวันค่ะ ใกล้ศูนย์ราชการนะคะ ใกล้ศูนย์อบต.นะคะ ที่บริเวณนี้เลย เหมาะมากๆค่ะ ในการจับจองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ไม่แพงเลยนะคะ 1 อยู่ในชุมชนนะคะ 2 น้ำไฟพร้อมนะคะ 3 ถนนดีมากค่ะ 4 ไม่ได้ ห่างไกลจากแหล่งชุมชนแถวนี้ก็คือเป็นชุมชนใหญ่นะคะ มีตลาดนัดทุกวัน ใกล้วัดนะคะ ใกล้โรงเรียน ใกล้ศูนย์ราชการนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มาทำ บ้านพักอะค่ะตรงทิวสนนะคะ อันนี้แปลงเพื่อนบ้าน ที่ของเราเนี่ยก็จะอยู่แนวตั้งแต่ดงอ้อยนะคะดงอ้อยถัดมาค่ะแล้วก็บริเวณนี้ค่ะที่ถ่ายให้ดูนะคะ ที่ของเราจะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ5ไร่2งานนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ